สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ วันนี้นะครับนัทก็มีรถนะครับมารีวิวการทำงานนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทนะครับตัวนั้นจะเป็นตัวธรรมดานะครับไม่มี พี ที โอ ตัวนั้นอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์สี่ชิ้นนะครับมีใบมีดไดดิน่านะครับมีผานสามมีล้อกันจมแล้วก็มีคาดนะครับอ่ะช่างน้อยรีวิวการทำงานก่อนถึงมาดูสภาพรอบคันนะครับยางนะครับสวยๆนะครับยางหลังนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลัง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหน้านะครับก็ยางดอกสูงๆอยู่ครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าสีสันสวยนะครับอ่าไฟหน้านะครับ ต่างๆนะครับก็ครบทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จัดส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับตัวนี้รอเล่มทะเบียนนะครับเก้าสิบวันทำการนะครับ ดูใบมีดหน้านะครับ หางขึ้นเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถระบบสายพานนะครับเพลาเดียวสูบเดียวนะครับพวงมาลัยแบบเพลาเยอร์นะครับตัวนี้นะครับเพลาเดียวสูบเดียวนะครับเหมาะสำหรับนะครับงานไปทำสวนนะครับอ่าทำนาทำไร่นะครับได้นะครับเป็นงาน เล็กๆน้อยๆนะครับไว้ช่วยแบ่งเบานะครับแรงเรานะครับดีกว่าเราไปเดินตามครับ รถรุ่นนี้นะครับดูแลรักษาษาง่ายนะครับเป็นรถระบบสายพานนะครับเป็นรถระบบสายพาน นะครับขับเคลื่อนนะครับด้วยเพลาท้ายนะครับเพลาหลังนะครับ สามารถปั่น พี ที โอ ได้นะครับ เครื่องดีนะครับตัวนี้เครื่องดีนะครับแสนสองหมื่นห้าพันบาทคือไปสภาพนี้นะครับส่วนท่านใดที่ต้องการนะครับเช็คระบบไฟนะครับเก็บนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับทำสีก็อยู่ที่แสนสามนะครับ ก็ให้ช่างน้อยนะครับเป็นคนรีวิวนะครับการทำงานนะครับไม่หล่มครับรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถไถขนาดเล็กนะครับยืนยันว่าไม่หล่มแน่นอนนะครับเพราะว่าอ่า accessory ประกอบก็จะมีนะครับ ล้อพายด้วยนะครับล้อพายหรือล้อกันจมนะครับ นะครับไถเข้าลึกขับผานกินดินดีเลยนะครับ อ่าแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ เล่มทะเบียนรอเก้าสิบวันนะครับเป็นรถเช็คคูโบต้าแม็กนะครับ ส่วนถ้าซื้อแสนสามนะครับเราก็จะเปลี่ยนแบตให้ใหม่หนึ่งลูกนะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่นะครับเก็บสีนะครับจุดที่มันถลอกให้นะครับตัวนี้นะครับ ไล่ระบบไฟนะครับพร้อมจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรับไว้ใช้งานนะครับ นานๆมาทีนะครับตัว เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สามนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับเดี๋ยวช่างน้อยดันกลับมาก็จะพาดูสภาพรอบๆคันนะครับ รถนะครับอยู่ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้ ล็อกเลย นะครับ ดูควงมือเดียวก็สบายๆนะครับ อ่าควงมือเดียวก็สบายๆนะครับคลัตช์นี่โดดย่องเลยครับดูนะครับช่างน้อยปล่อยคลัตช์นะครับคลัตช์โดดย่องเลยนะครับ นี่ก็จะเข้านะครับที่จอดนะครับโชว์หน้าร้านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอาตัวนี้นะครับมารีวิวการทำงานให้ดูนะครับเพียงแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับวันนี้เรารีวิวสองตัวเลยนะครับ เค อาร์ ที นะครับ เดี๋ยวมาดูเพลาปั่นท้ายนะครับ พี ที โอ โอเคปั่นท้ายหน่อยครับ อันนี้นะครับ สามารถปั่นตัวตัดหญ้านะครับปั่นนาปั่นโรตารี่ได้นะครับตัวนี้อุปกรณ์สี่ชิ้นนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับรถสภาพสวยนะครับ ดูสีนะครับยางนะครับ สีสันนะครับต่างๆนะครับ นะครับก็มีหลวมบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับล้อนะครับ นะครับ ไม่ดันนะครับ เครื่องดีนะครับ ต่างๆถือว่าสมบูรณ์นะครับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสภาพนี้ส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับใช้งาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมงนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับระบบเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้ครับถอยหลังสองเกียร์นะครับเดินหน้านะครับก็จะเป็น เอ่อสิบสองเกียร์นะครับอ่าแล้วแล้วแต่คนคนเรียกนะครับมันเกียร์สามช่องนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาอีกหนึ่งตัวครับช่างน้อยนะครับ มารีวิวอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็น เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์นะครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับไม่มีตัวปั่น พี ที โอ นะครับก็อุปกรณ์จะได้นะครับมีใบมีดดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผันสามนะครับด้านท้ายนะครับสภาพก็สีสันเดิมๆนะครับถ้าท่านใดอยากปรับสีเก็บงานนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับตามป้ายนะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนมือหมุนสตาร์ทนะครับรถพวกนี้นะครับสามารถใส่แบตสตาร์ทได้นะครับอ่าเนื่องจากเราซื้อมาจากเจ้าของเดิมนะครับแบตเขาไม่ค่อยได้ใส่กันหรอกครับเพราะว่า รถนานๆทีมันได้ใช้ครับรถพวกนี้นะครับเฮ้ยเกียร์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 น้อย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 เกียร์ค้างเกียร์ค้าง อ่านะครับเกียร์ค้างนะครับ นะครับอันนี้เป็นตัวแรกนะครับของ เค อาร์ ที นะครับหนึ่งสี่ศูนย์ พี ดี อ่าเป็นตัวแรกนะครับตัวนี้จะไม่มีเพลาปั่นท้าย พี ที โอ นะครับ อ่าเป็นหัวเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบแรงเหมือนกันนะครับอ่า หลังคาเด้อ ท่านใดงบน้อยๆนะครับตัวนี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วันนี้งบน้อยๆนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคลิปนี้ก็สามารถซื้อรถออกจากร้านเราได้แล้วนะครับส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกด้วยนะครับ สิบสี่แรงนะครับตัวนี้ลากพ่วงได้นะครับขี่เข้าสวนนะครับไปดันดินไปไถนานะครับสบายๆนะครับคันนี้อุปกรณ์ตามรถเลยนะครับสองชิ้นดันดินหน้าแล้วก็จะเป็นฐานสามนะครับ ก็ถือว่าไถดีเหมือนกันนะครับรุ่นนี้นะครับการใช้งาน นะครับเป็นรถไถขนาดเล็กนะครับ ช่วยแบ่งเบานะครับเกษตรกรเราได้นะครับดีกว่าเราไปซื้อรถไถไทยประดิษฐ์ครับพวกนี้นะครับบอกอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าไม่ใช่รถไถไทยประดิษฐ์นะครับเป็นรถนะครับจากศูนย์คูโบต้านะครับบริษัทสยามคูโบต้าเป็นผู้ผลิตขึ้นมานะครับเพื่อตอบโจทย์นะครับพี่น้องนะครับชาวเกษตรกรของเรานะครับ อ่า นะครับแขนกลางหลุดนะครับ เป็นรถเพลาเดียวนะครับสูบเดียวนะครับพวงมาลัยนะครับก็ควงได้สบายๆครับมือเดียวนะครับถ้ารถเคลื่อนตัวนะครับหน้าใบดันนะครับต่างๆนะครับใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับเป็นรถเพลาเดียวนะครับ อ่าหรือว่าท่านใดที่หารถไว้นะครับไปใช้งานนะครับทางที่ราบสูงนะครับตัวนี้ก็เหมาะนะครับสำหรับงานขึ้นภูเขานะครับ เวลาผมไปเที่ยวนะครับทางเมืองเลยนะครับก็จะมีรถพวกนี้แหละนะครับเขาเรียกว่ารถกระป๋อนะครับเอาไว้ ขึ้นภูนะครับเป็นรถเพลาเดียวนะครับแล้วก็เขาก็จะทำทรงเลงนะครับออกมาด้านหน้านะครับ แรงกำลังแรงอัดดีมากๆนะครับรถพวกนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สามนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องแล้วก็สภาพรอบๆคันกัน ตัวนี้ก็ไม่มีเพลาปั่นท้ายนะครับ ก็จะมีที่ลากพ่วงนะครับ นะครับคลัตช์ดีนะครับโดดยงเลยนะครับ นะครับจะไม่มีตัวปั่น พี ที โอ นะครับจะมีที่ลากพ่วงให้ด้วยนะครับ เครื่องไม่หลวมนะครับ น้ำนะครับปกตินะครับจะดึงแล้ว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 พี่ดึงแล้ว ครับต่างๆสมบูรณ์นะครับ อ่ะ ท่านใดสนใจรถสองคันนี้ครับติดต่อมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สามนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ